บริเวณที่จัดงานในที่แห่งนี้เลยค่ะเว้นระยะ
ทั้ง 7 ท่านในวันนี้ที่จะมาร่วมในพิธีเปิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตแนะนำขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านภัครธรเทียนชัยท่านผู้ว่า
ที่มีจุดบริการเจลล้างมือนะคะอยู่บริเวณรอบ
นี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะน้องกวาง
ค่ะมาตรการ
อีกสักครู่เราจะให้ทุกท่านเข้าสู่พิธีการเปิดงานนะคะวันนี้
ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะดูแลทุกท่านเลยตลอดพิธีเปิดงาน OTOP ชลบุรีแฟร์ 2022 ค่ะ
เปิดงาน โอท็อป
ในส่วนของการตรวจโดยระบบ PCR และในระบบ ATK ก็วันจังหวัดชลบุรีท่านประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดชลบุรีนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรา ต้องเผชิญกับ การแพร่ระบาดของโควิด -19
ปลื้มนะครับประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีภาคกลางและจังหวัดชลบุรีแล้วก็ท่านปลัดนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับ
นะคะสวยงามมากๆ
หนึ่งเชิญค่ะ
ค่ะและนี่นะคะคือพิธีเปิดงานและนี่นะคะคือพิธีเปิดงานโอท็อปชลบุรีแฟร์ 2022 นะคะได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว สินค้าโอท็อปของเรานะคะก็มีหลากหลายชนิดหลายอย่างนะคะซึ่งโอท็อปของเรานะคะประเภทเรานะคะประเภทที่2นะคะจะเป็นประเภทเครื่องดื่มค่ะซึ่งเราจะพบผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะทั้ง5ประเภทฟังได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ5ประเภทด้วยกันนะคะค่ะ น้ำมันเข้มนะคะกรณีผู้ประกอบการโอท็อปค่ะที่มาขายสินค้าจำหน่ายสินค้าณที่แห่งนี้นะคะทุกท่านมั่นใจได้เลยค่ะเพราะว่าผู้ประกอบการโอท็อปทุกท่านนะคะก็มีมาตรการป้องกันนะคะ
จะเดินไปหาท่านผู้ประกอบการชลบุรีนะคะเมื่อสักครู่เดินสวนดักกุ้งบอกว่าเอ๊ยยังรอท่านนายกวิทยาคุณปลื้มอยู่นะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวกุ้งจะประเภทนะคะแล้วก็มีในส่วนของทุกประเภทกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายนะคะผ้าไหมนะคะหรือผ้าย้อมครามนะคะผ้าหมักกล้วยนะคะในกระเป๋าของเราเองนะคะหรือว่าจะเป็นเสื้อที่ตัด สำเร็จรูปแล้วนะคะก็สามารถ
ค่ะเป็นเนื้อสันอย่างเงี้ยค่ะพี่ฝั่งนี้จะเป็นซี่โครงแบบนี้เลย
ที่นะคะตอนนี้ที่เป็นจุดนัดพบนะคะเป็นแลนด์มาร์คของชมกันนะคะสำหรับการมาเลือกซื้อนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปสินค้า
เป็นประเภทอาหารบรรจุค่ะบริการเจลล้างมือไว้ให้บริเวณรอบๆพื้นที่จัดงานนะคะและ
ทุกท่านก็คงเห็นนะครับว่า สินค้าพี่น้องโอท็อปสามารถจำหน่าย